คนสั่งไปใช้นะ
เอามือมาดม
เขาบอกว่าหอมมาก
เยอะมาก
ใช่ใช้ฟองแล้วหอมมาก
ปักยังคะ
ปักแล้วค่ะ
ราคาลดลงเหรอคะ
ราคาอุ้ยมีคูปอง
คุณจะกดพร้อมกันร้อยหกสิบสามคนไม่ได้
ไม่ได้แล้ว
เอางี้ทุกคน ถ้าสมมุติว่า
หลังบ้านเป็นไงบ้างครับตอนนี้
ครั้งแรกไม่ขาว เอามาคืนได้เลย
ไม่เราได้สามก้อน
เอามา
เขาบอกว่าได้ห้าสิบเก้าเองอ่ะ
ฮะ
สามก้อน
ตกใจอะ
บอส
เก้า
สามก้อนได้ห้าเก้าเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้
แล้วตอนนี้นะสิ่งที่เกิดขึ้นคือฮอตสามร้อยกว่าแล้วแป๊บนึงไม่ถึงสิบวินาทีไม่ถึงสิบวินาทีขายยังไงไว้บอส
อ่า ต้นอ้อคะ
ขายยังไงลูก
พรีเซนเตอร์เท่าไหร่คะ
ไม่ถึงร้อย
เอาเสียวเสียวสิ
เซนเตอร์ไหม
ไม่ถึงหนึ่งนาที
ฮะ
มาก
น้องบอสไม่ถึงหนึ่งนาทีครับน้องบอสดู
ไม่เธอ ขึ้นเก้าเก้าหรือเปล่าว่าเธอปักตะกร้าผิดไหม
ไม่ถึงหนึ่งนาทีครับน้องบอสครับ เอาแล้วเอาแล้ว
ใครอยากเห็นบอส
ข้างหลังออกให้หมด
เอาอย่างนี้
ไม่ต้อง น้องบอส นี่คือจะบอกว่าทุกคนหา นี่คือปรากฏการณ์ใหม่นะคะนี่คือปรากฏการณ์ใหม่เลยคือขายหนึ่งนาทีตะกร้าขึ้น
เก้าเก้าแล้วมั้ง
เก้าเก้าเก้าครับ
เราลืมจำกัดผู้คนเหรอ
เก้าร้อยเก้าเก้า
สิบแปดบวกสิบแปดบวกมันเราต้อง
ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่
ตั้งแต่เริ่มไม่ได้ตั้งค่าใช่ไหม
เราไม่ได้ตั้งค่าใช่ไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้ไม่เป็นไรฮะ
เป็นไรไหม
ไม่ไม่เป็นไม่เป็น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จริงๆเราต้องตั้งค่าก่อนขึ้น
ต้องเช็คไหม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่มันขึ้นแค่เอ่อ
ฉันอยากรู้ว่าไปกี่ตะกร้าแล้ว
มันไม่ต้องมันไม่เป็นไรฮะเราต้องตั้งก่อนขึ้นไลฟ์
เมื่อกี้เก้าร้อยเก้าเก้าบวก
ตอนนี้เก้าเก้าเก้าแล้วนะฮะทุกคนค่ะตอนนี้เก้าเก้าเก้าครับครับปะปีมามีปะปีมามี
กดชำระเลย
หลังบ้าน
ตอนนี้
เก้าเก้าเก้าจริงปะเก้าเก้าเก้า
อยากรู้หลังบ้านนะคะ
ห้าเรื่องสุดท้ายค่ะ
ห้าออเดอร์สุดท้าย
สุดท้ายครับ
ห้าออเดอร์สุดท้าย
จะมาดูบอสฟอกสบู่
ทำไมค่าส่งร้อยสี่บาท
ไม่ถ้ามันมีของทาง TikTok ไงต้องกดแบบสองออเดอร์
ต้องกดสองออเดอร์ค่ะ ค่าส่งฟรี
หมดแล้ว
ทุกคนค่ะค่าส่งฟรีกดสองออเดอร์อ่ะหมดแล้วไม่ต้องมีสิทธิ์
งั้นเราลงไลฟ์เลยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไม่ใช่อะ
ไปลูกไป
ไม่จะบอกเฮ้ยใจเย็นเราก็ใจเย็นเราก็ใจเย็นเราเป็นเจ้าของแบรนด์
ดูฟอง
ฟองเยอะมาก
ฟองเยอะมากทุกท่าน นี่คือฟองจากสบู่โดยไม่มีถุงตีฟองเลยนะครับ
อันนี้คือแอบไปเอาอะไรมาใส่มือ
ไม่มีไม่มีอะไรมาใส่มือเลย
เดี๋ยวให้บอสพิสูจน์เอง
เดี๋ยวจะให้บอสฟอกดู ทุกคนดูสิครับ ฟองมันดีมากทุกท่าน
เอาอีกเอาอีกอย่าง
เออ
เดี๋ยวขอให้พิสูจน์ก่อนว่าเห็นผลครั้งแรกจริง
หมดแล้ว ดังนั้นใครที่ได้ไปนะครับฟองแบบนี้เลยแล้วเดี๋ยวพี่เล็กจะล้างข้างหนึ่งให้ดู หลังจากนั้นจะเป็นน้องบอสฟอกสบู่แล้วจ้า
นี่เกิดเคยเกิดขึ้นไหมไม่ได้พูดสินค้าเลยอะราคาเก้าเก้าเก้า
ยังไม่พูดไปพูดชื่อสินค้าไปรอบสองรอบเอง
จริง แล้วตะกร้าขึ้นเก้าเก้าแล้วหมดตะกร้าเลยแล้วหมดตะกร้าเลยทุกคนขาใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะ
เออ
ฉันบอกเลยว่าตะกร้าอาจจะไม่พอ
อ่ะทุกคนเมื่อกี้ใครกดสบู่ไม่ทันบ้างเดี๋ยวจะเปิดให้กดอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวจะเปิดให้กดอีกรอบหนึ่งแต่ต้องกดให้ทันนะทุกท่านฟองดีมากฟองเหมือนวิปครีมเพราะอะไรครับเป็นสบู่บีพีที่มีส่วนผสมของเซรั่มบอสดังนั้นเมื่อล้างเสร็จแล้วเนี่ยข้อดีคือผิวจะไม่แห้งตึงและกระจ่างใสและพี่เล็กขอย้ำว่าตัวเนี้ย แรงนะ ดังนั้นใครที่ผิวแบบบอบบาง
แพ้ง่าย
แพ้ง่ายบอกผ่านได้เลยแต่ถ้าใครที่อยากที่จะกระจ่างใสก่อนไปเล่นน้ำสงกรานต์กับเพื่อนต้องมี
ใช่ จัดเลย
อ่ะใครไม่ทันเมนไม่ทันครับทุกท่านไม่ทันเอาอีก
ไม่ทันเอาอีก สั่ง
มีคนบอกว่าสั่งไปแล้วสามร้อยก้อนเอาดีๆคนเดียวโอ
โห จริงปะเนี่ย
้ ไม่ทันใช่ไหม
พอกหน้าได้ไหมไม่ได้ครับไม่ได้
อ่ะเดี๋ยวเราปรับให้อีกแค่ห้าสิบคน
เออ
ให้อีกแค่ห้าสิบคน
ได้ครับ
เราปรับค่าส่งใหม่หมดแล้ว
ครับผม
ลองกดดูใหม่ค่ะ
อ่ะทุกท่านตอนนี้
อ่ะ ปักตะกร้าค่ะ
ไม่ทันจ้ะถ้าพร้อมรับไปเลยครับทุกท่าน ปรับราคาส่งใหม่สำหรับคนที่กดชำระทุกท่านดูสิครับบอสที่ไม่ได้แบบว่าเนี่ย
ครับ
นี่คือฟองนี้เลยนะเดี๋ยว
นี่คือฟองเต็มๆจากสบู่
นี่คือฟองจริงๆจากสบู่เลย ทุกท่านสะอาดมากเดี๋ยวพี่เล็กจะล้างนะครับ
ไม่ทันเอาอีก
ขอถามหน่อยดิเราไม่อายเหรอว่าฟองมันเป็นสีเนี้ย
ครับ ทำไมหรอ
ไม่อายเหรอ
ไม่ไม่ไม่พอเรา
มันกัดพวกเออเซลล์ที่มันเป็นเซลล์เซลล์ไม่ดีออกแล้วดูสิอันนี้ดูสิเนี่ยแล้วสีเนี้ย
เนี่ย คุณจะมากดพร้อมกันสองร้อยเก้าสิบสี่คนไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้
จริงปะเนี่ย
ไม่ทันจ้าไม่ทันจ้าอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
กดแล้วครับหนึ่งก่อนทุกคนใครได้ราคาเท่าไหร่อุบไว้ในใจ
ใช
กด่ แล้วชำระได้เลย
บางคนได้รับราคาลงไปอีกนะ
เออ
เอาจริงๆแล้วเลยนะ
หมดแล
คือ
หมดค่
้ว
หมดแล้ว
ะ
เฮ้ยอะไรวะไม่เปิดโอกาสให้บอสได้ขายของเลยไง
ไม่อเล็กเพื่อนกูยังไม่ได้ล้างเลย
เออพี่อเล็กยังไม่ได้ล้างเลยเนี่ย
อะไรไม่ล้าง
ไม่ได้ล้างเลยหมดแล้วนะ
ป๊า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 ยังไม่ล้างแขนเลยครับ
ยังไม่ได้เปิด
ไม่ทัน
ไม่ทันอีกแล้ว
ให้ล้าง
ไม่ทัน
แป๊บหนึ่งค่ะทุกคนเดี๋ยวขอพิสูจน์ด้วยการล้างให้ดูก่อนว่ามันเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกจริง
ได้
และวันนี้วันเดียวนะคะที่เราจะให้หนึ่งแถมสองในราคาแค่เก้าสิบเก้าบาท
ได้เลย
อืม
ได้ครับ
หลังจากนี้ไม่มีราคานี้แล้ว
นี่
ได้ครับ
อ่ะล้างมึงล้างเถอะ
หนึ่งแถมสอง
ล้างเลยเหรอไม่
ขอร้องเถอะ
ล้างเลยป๊า
มีความสุขกับฟองอยู่เลยนะ อ่ะใครอยากเห็นน้องบอส
ไว้นะปักไว้นะ
หมด
ล้างบ้างบอสบอสหลบอ่านี่นี่ทุกท่านเห็นไหมครับว่าล้างในน้ำจริงๆ
อ่ะได้เลย
คือสบู่
แล้วฟองเยอะมากคือต้องใช้เวลาในการล้าง
มาฉันช่วยฟอก
ช่วยไข่ฟอกไง
ฟอกเองค่ะ
อ๋อโอเค
รอ
นึกว่าจะฟอกให้ลูก
ขอไอ้นี่หน่อยนะกะละมังต่างหาก
หมด หมด
แป๊บหนึ่งค่ะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้ ให้
อุ้ยป๊า
ให้พิสูจน์ว่า
นี่เนี่ย
เห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกจริงอันนี้แขนพี่เฟิร์นยังไม่ได้ฟอก
อ่ะ ยังไม่ได้ฟอกนะครับอันนี้คือแขนพี่เล็กที่ฟอกแล้ว
ขอขอก้อน
อืม
ทุกคนดู ผิวมันจะใสขึ้น
อ่ะพวกเธอมา
พี่อเล็กยังล้างไม่สะอาดเลย
แป๊บหนึ่งฝั่งนี้ยังไม่สะอาดเลย
พี่อเล็กยังมาแบบมีฟองอยู่เลย
ไม่ฟองเยอะมาก
ไม่ทัน รอก่อนสักครู่
ไม่ฟองมันเยอะมันสามารถแบบว่าบับเบิ้ล
ทุกคนฟองมันเยอะมากจริงทุกท่านเนี่ยเห็นไหม
ตู้ห้าสิบเก้าได้กี่ก้อนไม่แน่ใจ
แขนอุ้ยป๊าป๊า
กระจ่างใสครั้งแรกเลย
วงในยังมีฟองเลยป๊าฟองมันเยอะ
เห็นไหม นี่ฟองฟองเยอะจริงๆนะครับทุกท่านครับสั่งแล้วขอบคุณมากครับเอาอย่างนี้ใครที่ไม่ทัน ไม่ทันเมนไม่ทันมาหน่อยนะครับเมื่อกี้มันแบบว่าปิดกั้นกันถึงนิดนึงนั้น
ขอผ้า
เจ็ดค่ะ
เปียกหน่อย
เฮ้อเหลือเจ็ดออเดอร์สุดท้ายเหรอ ทุกคนครับเหลือเจ็ดออเดอร์หมดแล้ว
อ้าว
โอ้โห
เรียบร้อย
บอส
ขอฟอกฟอกไอ้ขอ
บอสเองเกิน
บอส
ขอผ้าหน่อย
เกินไปว่ะ
หมดแล้วเหรอ
บอสเองมันเกินไปว่ะ
หมดอีกแล้วเหรอ ยังไม่ทันอ่านเม้นต์เลยเขียน
บอสถามสิว่าอยากเห็นบอสฟอให้ดูไหม
อ่าอ่าไหนเอากดไม่ทัน <laughs> มีแต่คนบอกกดไม่ทัน
ไม่ไม่กดฟอก
หมดกดไม่ทันหมดกดไม่ทัน คือยังไม่ทันจะทำอะไรเลยทุกคนมัน
แม่ไหม
ไม่ขอผ้าหน่อยค่ะ
ไม่ทันเหรอ
เขาบอกไม่ทัน
มีปลายทางไหมครับ
เขาบอกไม่ทัน
ถ้าพูดถึงว่า
ไม่อย่าวิ่งได้ไหมอ่ะ
มีใช่ไหมมีปลายทางนะ
ในไลฟ์ น้ำเลย
ได้
เดี๋ยวแม่เฟิร์นฟอกให้ดูนะ
อ่ะมามามากระมังมา
เดี๋ยวเฟิร์นฟอกให้ดู
เดี๋ยววันนี้แม่อุ๊ย
พี่เฟิร์นฟอกให้ดูเองเลยนะ
มีเค้กมาด้วยอ่ะพี่เฟิร์นฟอกให้ดูเองเลย
เออเดี๋ยวดู
ไม่เฟิร์นอยากให้เห็นว่ามันเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรก
ครั้งแรก
นี่นะคะ
อ่า
แขนที่ฟอกอันนี้คือแขนที่ฟอก
อันนี้ before
เออ
ฝากหน่อย
แล้วฟองเยอะมากที่
ด้วยจะถือด้วย
ไอเจ้าของคือฟอกเองเลย
ฟอกเองเลยมาฟอกให้ทุกคนได้ดูตรงนี้เลย
ฟอกให้ดูเลย แต่ถ้าใครผิวแพ้ง่ายนะครับ ตัวนี้มันแรงนะไม่แนะนำนะทุกคนไม่เหมาะกับผิวหน้าด้วยนะทุกคนใช่
ใช่ ใช่
ใช่มาดูมีนิดนึงแล้วลูกนะนิดนึงแล้วลูกนะ
กดตะกร้าไม่ขึ้นครับ
กล้าหมดอยู่ค่ะ
เออเออโชว์โชว์สินค้าโชว์สินค้า
กดตะกร้าไม่ขึ้นกดตะกร้าไม่ขึ้นกดตะกร้าอ่ะเดี๋ยวรอก่อน
สั่งเลยสั่งเลย
อ่ะทุกคนบอกพี่ฟอกพี่คนฟอกให้เขาดูเขาอยากเห็นตอนฟอกเลย ทุกคนมาดูนะครับว่าเห็นไหมครับว่าฟองเยอะมาก
โอ้
อืม
ฟองเป็นแบบเนื้อวิปครีมเลยเยอะมาก
ใครที่ชอบฟองแบบชอบฟองเยอะ
ใครชอบงานฟอง
หอมมากบอสลองดมดู
หอมมาก
ตอนนี้มีโปรนะหนึ่งแถมสองนะ
เออ
ๆกินดีนะกินดี
อ่ะน้องบอสบอกหน่อยหนึ่งก้อนปกติเนี่ยในทุกๆช่องเนี่ยอยู่ที่ราคาก้อนละหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท
ใช่ แต่วันนี้
โปรโมชั่นคือเก้าสิบเก้าแต่วันนี้เอฟซี
ไม่ได้แล้วนี่พยายาม
บอสบอกให้ยังไงดี
แค่ วันนี้นะครับสำหรับ เอฟ ซี หรือว่าชาวด้อมหรือว่าใครที่มาดูวันนี้เนี่ยแค่ไลฟ์นี้เลยเหลือ
ครับ ครับ
เก้าสิบเก้า จาก หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าแต่ว่า
ครับ
เก้าสิบเก้า เนี่ยคือ หนึ่ง ใช่ไหม แต่วันนี้พี่เฟิร์นใจดีมาก
อ่า ยังไงครับ
แถมให้ สอง
สองก้อน
ครับ
ขอกระดาษ
สองก้อนนะ
เออ
เก้าสิบเก้า
ครับ
แต่บางคนสั่งอาจจะได้น้อยกว่านั้นอีก
เออ
แต่ว่าตะกร้าตอนนี้หมดไวมาก
ใช่แล้ว
ตะกร้าหมดไวมาก
ใช่คือ
เดี๋ยวให้ดูแล้วจะปัก
แม่มันคุ้มมาก
เอา
ให้
อ่าเดี๋ยวดู
อ่ะพี่เฟิร์น
เอาเลยมึงจะเอามาเทส
ผลก่อนว่าจะเป็นยังไง before กับ
ไม่ไม่นี่นี่นี่ไง
after นะทุกคน
โอเค
อ่าด้านหน้าเลยด้านหน้าเลย
มาด้านหน้าเลยแม่ต้องโชว์เอออุ้ยแม่มัน
นี่เลยครับ
อันนี้คือแขน
กระจ่าง
เห็นไหมเดี๋ยวเรา
ที่ฟอก
มาก
ลองดูสองแขน
นะคะ
สองแขนสองแขน
เฮ้ย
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 เห็นชัดมาก
อันนี้คือแขนที่ฟอกเมื่อกี้เลย
ใช่ครับใช่แล้ว
อ่า
อันนี้คือแขนที่ไม่ฟอกนะคะดังนั้นเนี่ยเรากล้าการันตีว่าเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรก
ใช่ครับ
แต่ปกติราคาก้อนละหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท
อ่า
แต่วันนี้น้องบอสมา
อืม ครับ
ครับ
ชื่อเหมือนลูกชาย
เออลูกแม่ก็ชื่อบอส
ก็เลยให้แบบว่า
ก็เลยอบอุ่นใช่ไหมล่ะ
ซื้อหนึ่งก้อนเก้าเก้าพอ
เออ
ลดลงราคาลงมาอีกและให้ไปเลยซื้อหนึ่งแถมสอง
ครับ
อื
แบบนี้
ม
อ่ามา
ซื้อหนึ่งก้อน
แถมสอง
หนึ่งก้อนนะครับ
หนึ่งก้อนเก้าเก้าแถมไปอีกสองก้อนเท่ากับคุณได้สามก้อน
อ่า ครับ
ในราคาแค่ไม่ถึงหนึ่งใบแดง
อ่
อ่า
ตอ
า
ดังนั้น
นนี้ในตะกร้าเหลือห้าค่ะ
เหลือแค่ห้าก้อนสุดท้าย
ตะกร้าเหลือห้าออเดอร์สุดท้ายเหรอ
หนึ่งค่ะ
ค่ะ
หนึ่งโอ้ยหมด
หมดแล้วค่ะ
หมดฮะไม่ได้พูดเลย
ต่อไปผมขอตั้งชื่อว่าบอสโซเอา
บอส
เออาหมดเออาหมด
บอสตะกร้าแตก
แม่ยังไงล่ะขายยังไงล่ะไม่ได้พูด
ทุกคนนี่
ให้ดูเลย
เลย
นี่
ถ้าไม่เห็นผลครั้งแรกเอาของมาคืนเราได้เลย
ครับ เอ
ว้า
จบ
อ
ว
เออ
เออ
ไม่ต้องพูดเยอะไปแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
เอาไปแล้วเหรอไปแล้วไป
ไปแล้ว
ไปแล้ว
ทุกท่านไปแล้วนะเอาอย่างนี้
เขาบอกว่าไม่ทันขออีกรอบค่ะ
ไม่ทันขออีกรอบหนึ่ง
อ่าให้บอสขาย
เอาอย่างนี้ได้ไหมบอสขออีกรอบหนึ่งระหว่างกดพี่ขอให้เต้นไปด้วย
เปียกแล้วเปียกแล้วน่ารัก
ได้ไหมแล้วถือสบู่สามก้อนในท่วงท่าของบอส
ได้ โอเค โอเค
อ่ะทุกท่านเตรียมตัวนะ ขอเต้นในท่าของบอสกับสบู่สามก้อนนี้ ระหว่างนี้แม่แม่จ๋าช่วยกันกดนะครับ กดไม่ทันใครไม่ทันเตรียมกด
ใช
ดูไปก่ ดไปเตรียม